สวัสดีครับทุกคน อี พี ที่ แปด แล้วนะครับสำหรับการเอาโจทย์ทางคณิตศาสตร์หรือว่า logic มาชวนกันคิด โจทย์วันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยครับ โจทย์วันนี้นะครับก็นำมาจากในโซเชียลหรือว่าในอินเทอร์เน็ตนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับ อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าการนำเสนอนะครับ แต่ว่าวิธีคิดน่าจะไม่แตกต่างกันนะครับ โจทย์วันนี้นะครับก็เริ่มจากการที่มีคนอยู่สองคนนะครับ ก็คือ A กับ B เนาะในช่องช่องแรกนะครับ ช่องที่หนึ่ง ก็คือ A กับ B นะครับ มาเจอกันแล้วก็มีกล่องอยู่กล่องหนึ่งนะครับ A กับ B เอาเงินมาใส่คนละ ยี่สิบ นะครับ คนละ ยี่สิบ เอามาใส่ในกล่องนะครับ จากนั้นช่องที่สอง ซีนที่สองนะครับ A นะครับ A ก็คือสีแดงเนาะ ขายกล่องให้กับ B นะครับ ในราคา สามสิบ ดอลลาร์นะครับ สามสิบ เหรียญ สุดท้ายช่องที่สามนะครับ เขาก็เลยบอกว่า A ก็ได้ สิบ กำไร สิบ เหรียญจากการขายกล่องไป ถูกไหมครับ ส่วน B ก็ได้กำไร สิบ เหรียญเหมือนกัน เพราะว่าซื้อมาในราคาแค่ สามสิบ แต่ว่าได้เงินมาถึง สี่สิบ นะครับ ทุกคนได้กำไร สิบ เหรียญนะครับ ทั้ง A และ B เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย อย่างนี้เงินมันก็ไม่รู้จบสิ มันเป็น infinite money หรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ผิดพลาดนะครับ ใครอยากลองคิดดูก่อนก็สามารถพอสตรงนี้ได้นะครับ ส่วนใครอยากดูวิธีที่ผมคิดว่าสิ่งเนี้ยมันผิดยังไง มาชมกันได้เลยนะครับ อืม จริงๆแล้วโจทย์วันนี้ค่อนข้างสั้น แล้วก็การเฉลยก็ค่อนข้างสั้นเช่นเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าอาจากช่องแรกเนาะเขาบอกว่า A กับ B นะครับ วางเงินไปคนละ ยี่สิบ ใช่ไหม ดังนั้นอ่ะถ้าผมตีตารางออกมานะครับ A กับ B ใช่ไหมครับอ่ะจากช่องที่หนึ่ง A ก็ลบไป ยี่สิบ B ก็ลบไป ยี่สิบ ถูกไหมอืมเพราะว่าทุกคนวางเงินลงมาในกล่องคนละ ยี่สิบ นะครับอ่ะจากซีนที่สองนะครับ A ขายให้ B ในราคา สามสิบ ดอลลาร์นะครับ A จะได้เงินบวกขึ้นมา สามสิบ ถูกไหม ขณะที่ B จ่ายเงินไป สามสิบ ดอลลาร์ ถูกไหมครับ แปลว่า B อ่ะลบมา สามสิบ แล้วนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อเขาได้กล่องมานะครับ ก็จะได้เงินมาอีก สี่สิบ ดอลลาร์ ถูกไหมครับ เพราะบวกมา สี่สิบ ดังนั้นผลรวมของ A อ่ะก็คือ A จะเท่ากับ ยี่สิบ ลบ ยี่สิบ บวกกับ สามสิบ A คือคนที่ได้กำไร สิบ ดอลลาร์ ถูกไหมครับ A คือคนที่ได้กำไรสิบดอลลาร์ ขณะที่ B นะครับ ลบยี่สิบจากการวางเงินก้อนแรก ลบสามสิบจากการที่ไปซื้อกล่อง บวกสี่สิบจากการที่ได้เงินในกล่อง ถูกไหมครับ เท่ากับสุทธิ B คือติดลบสิบดอลลาร์นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วสุทธิแล้วคือเงินมันไม่ได้หายไปไหน มีคนได้กำไรก็คือ A และมีคนขาดทุนก็คือ B ซึ่งขาดทุนกับกำไรเท่ากันก็คือคน A ได้กำไรสิบ B ขาดทุนสิบ ซึ่งเงินมันไม่ได้หายไปไหน สุดท้ายเงินก็ยังอยู่เท่าเดิมนั่นเองนะครับ ประโยคนี้ที่บอกว่า infinite money มันเลยไม่จริงนั่นเองนะครับ ประโยคที่บอกว่า infinite money เลยไม่จริง และคนที่ได้กำไรคือ A ขณะที่ B คือคนที่ขาดทุนสำหรับโจทย์นี้นะครับสำหรับคำถามวันนี้ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงถ้าใครมีโจทย์ลักษณะคล้ายกันอยากจะนำมาเสนอ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันครับ ยังไงฝากติดตามช่องชวนคิดของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ